เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถอวยพรให้คนรักเก่ามีความสุขได้อย่างจริงใจ แสดงว่าตอนนั้นเราได้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดแล้ว ในข้อนี้มันเป็นเหมือนแบบทดสอบ ในตัวเราเองเลย เวลาที่เราเลิกกับใคร สักคนใหม่ๆ ในใจเราจะยังมีความโกรธอยู่เนาะ ยังมีความโกรธความเศร้า หรือความรู้สึกเสียดายอยู่ การที่จะให้เราไปอวยพรให้เขามีความสุขกับคนใหม่ มันก็เป็นไปได้ยาก หรือ ให้เขามีความสุขกับชีวิตที่ไม่มีเราเนี่ย บางทีมันก็ยากมากๆนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ระยะเวลามันผ่านเลยไป แล้วเราสามารถมองย้อนกลับไปเห็นเขา แล้วก็รู้สึกอยากให้เขามีความสุขจริงๆ แบบไม่เสแสร้ง ไม่ได้ประชดประชัน แบบนั้นแหละมันคือสัญญาณ ที่บ่งบอกว่าเราได้ move on แล้ว คือเราไม่ได้รู้สึกว่าการที่เขามีความสุข โดยที่ไม่มีเราเนี่ยมันคือความพ่ายแพ้เนาะ แต่มันคือการที่เรายอมรับอย่างจริงใจว่า เฮ้ย ต่อให้เขามีความสุขโดยที่ไม่มีเรา แต่ว่ามันก็เป็นคนละเส้นทางกับเราแล้วเนาะ อย่างน้อยก็ ยินดีกับเขา อวยพรให้เขามีความสุขได้ ให้เราระวังความคิด เพราะว่ามันจะนำไปสู่ชะตากรรม คือความคิดมันจะกลายเป็นคำพูด พอคำพูดมันก็จะกลายเป็นการกระทำ การกระทำมันก็จะกลายเป็นนิสัย นิสัยมันก็จะกลายเป็นค่านิยม พอเป็นค่านิยมมันก็จะกลายเป็นชะตากรรมของเรา นะครับ ให้เราระวังมากๆ เพราะว่า ความคิดคำพูดการกระทำหรือค่านิยม พอมันเป็น กลายเป็นชะตากรรมแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ติดตัวเราไปเรียบร้อยแล้ว มันมันเกิดผล แย่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนจบของความสัมพันธ์มันจะเผยเผยธาตุแท้ของแต่ละคนออกมา คือเวลาที่ความสัมพันธ์มันสิ้นสุดลงอ่ะ เราทั้งคู่จะได้เห็นตัวตนจริงๆของแต่ละคนได้อย่างชัดเจนที่สุด ความหมายมันก็คือเวลาที่เรารักกัน ทุกอย่างมันก็ดูดีไปหมดเนาะ เราก็มักจะแสดงด้านที่ดีที่สุดของตัวเองออกไปให้กันและกันเห็น พอถึงวันที่ต้องเลิกกันนี่แหละ วันที่ไม่ไม่มีผลประโยชน์อะไรต่อกันแล้ว บางคนจากคนที่เคยพูดจาดีๆก็กลายเป็นแบบสาดเสียเทเสีย บางคนก็เอาความลับของอีกฝ่ายไปพูดต่อ หรือบางคนก็แสดงความเห็นแก่ตัวออกมาอย่างชัดเจน อันนี้คือน่าจะเห็นบ่อยเนาะ แต่ว่าในทางกลับกัน บางคนแม้ว่าจะเจ็บปวดก็ยังเลือกที่จะจบจบกับคนรักด้วยดี ยังให้เกียรติกันอยู่ ซึ่ง นี่แหละมันคือธาตุแท้ของของตัวตนของเขาที่เขาเป็น เพราะมันคือตัวตนที่เขาแสดงออกในตอนที่เขาไม่ได้พยายามทำดีเพื่อให้ใคร อีกคนสนใจหรือเพื่อให้ใครอีกคนรักเขา รักแท้พิสูจน์ได้ตอนเลิกรา ความหมายก็คือ รักแท้จริงมันมัน มันคือการที่ไม่กล่าวร้าย ใส่คนรักเก่าของเราแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะจบไปแล้วเนาะ เวลาที่เราเลิกกันไปแล้วมันไม่มีผลประโยชน์ต่อกันแล้วเนาะไม่มีหน้ากากที่เราจะต้องสร้างหรือต้องสวมเพื่อให้อีกคนรู้สึกรักรู้สึกดีคือถ้าเรารักใครสักคนอย่างแท้จริงความรู้สึกนั้นมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องครอบครองเขาเสมอไปแต่มันคือความปรารถนาดีที่เรามีให้เขาแม้จะเป็นตอนที่เราเลิกกันไปแล้ว ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ ถ้าความรัก นั้นน่ะมันเป็นของจริงเราก็จะไม่อยากทำร้ายเขาด้วยด้วยคำพูดหรือด้วยการกระทำให้เขารู้สึกเสียใจหรือเสียหาย จะไม่เอาเรื่องไม่ดีของเขาไปประจานให้ใครฟังเพราะว่าอย่าลืมว่าลึกๆแล้วถ้ามันเป็นความรักที่จริงๆที่ที่รักแท้จริงอ่ะ เราก็จะยังอยากให้เกียรติคนที่เราเคยรักและอยากให้เขาได้ใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างดีมีความสุข การไม่ทำร้ายกันลับหลังนี่แหละมันคือบทพิสูจน์ของความรักที่จริงใจที่สุดแล้วนะครับ อย่าดิ้นรนรักษาแผลหรือบาดแผลของตัวเราเองให้รีบหายแต่ว่าสิ่งที่เราควรทำก็คือให้เติมเวลาเข้าไปในหัวใจและรอคอยมัน เมื่อใดก็เอ้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่บาดแผลมันมันพร้อมบาดแผลนั้นมันก็จะสมานเองมันก็เหมือนเวลามีดบาดเราเนี่ยเนาะมันไม่ได้หายภายในวันหนึ่งหรือเราทายาจนหมดขวดมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะหายในวันพรุ่งนี้เนาะมันก็มีระยะเวลาในการสมานแผลของมัน สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการให้เวลากับหัวใจของเราเองยอมรับว่าตอนนี้เราเจ็บปวด มันไม่ต้องทำเป็นเข้มแข็งหรือแบบแข็งแกร่งก็ได้ปล่อยให้เวลาค่อยๆทำหน้าที่ของมัน เหมือนยาที่ค่อยๆเข้าไปรักษาแผลในร่างกายเรา พอถึงจุดหนึ่งที่หัวใจเราพร้อมแล้ว ความเจ็บปวดมันจะค่อยๆหายไปแล้วก็ค่อยๆสมานตัวเองไปในที่สุดเหมือนเหมือนกับเวลาเราเป็นแผลบนร่างกายเรานี่แหละนะครับ ความจริงของเรามันจะถูกจำกัดโดยการรับรู้ของเรา พูดง่ายๆก็คือโลกที่เราเห็นมันเป็นเพียงส่วนเล็กๆที่จิตเราเลือกที่จะรับรู้ ถ้าให้อธิบายขยายความก็คือสมมุติว่าเรากำลังเดินอยู่ในสวนที่มีแต่ดอกไม้สวยๆแล้วก็มีกองขยะด้วยถ้าวันนั้นเราอารมณ์ดีมีความสุขเราก็จะมองเห็นแค่ดอกไม้สวยๆ เห็นผีเสื้อที่บินว่อนไปว่อนมาเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่า จิตใจเราไม่ค่อยโอเค หรือเรา ไปทะเลาะกับใครมาสักคนหนึ่ง เราอาจจะมองเห็นแต่กองขยะซึ่งจริงๆกองขยะกับสวนดอกไม้มันอยู่ใกล้ๆกัน วันที่เราอารมณ์ดีเราก็เห็นสวนดอกไม้แต่วันไหนที่เราหงุดหงิดอารมณ์เสียมาแล้วก็เห็นแต่หญ้ารกๆหรือกองขยะ แล้วก็คิดว่าเอ๊ะทำไมสวนนี้มันรกจังมันสกปรกจัง ทั้งๆที่มันก็คือสวนเดียวกันสถานที่เดียวกันที่อยู่ติดๆกันเลย โลกความจริงมันมันอาจจะมีร้อยแปดพันอย่างที่มันอาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าสมองและจิตใจของเราเนี่ยที่มันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนฟิลเตอร์ให้เรา มองเห็นสิ่งต่างๆที่มันอาจจะผิดเพี้ยนหรือตรงตรงตามความเป็นจริงก็ได้เป็นเหมือนฟิลเตอร์ที่คอยกรองคอยเลือกให้เรารับรู้เฉพาะสิ่งที่เราสนใจณเวลานั้น โดยเฉพาะสิ่งที่มันตรงกับอารมณ์เราณตอนนั้นน่ะ หรือความคิดเราณตอนนั้นนะครับ ทั้งๆที่ความเป็นจริงของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเรามองโลกผ่านแว่นตาของตัวเองเนาะ นะครับแน่นอนว่าบางคนอาจจะเห็นสวนดอกไม้บางคนอาจจะเห็นกองขยะ แต่ว่ามันก็อาจจะอยู่ติดกันแค่หนึ่งเมตรนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อคิดให้เราได้เป็นอย่างดีนะหัวใจและเหตุผลมันมักสวนทางกัน ข้อนี้มันจะใช้ได้กับเรื่องความรักเป็นอย่างดีเนาะบางครั้งเราจะรู้สึกว่าเอ้ยสมองเราบอกให้เลิกรักคนนี้ได้แล้วแต่ว่าหัวใจมันกลับไม่ยอมไม่ยอมทำตาม ผมคิดว่า เหตุการณ์แบบนี้มันเป็นเหตุการณ์แบบคลาสสิก ของความรักเลยเนาะคือสมองคือส่วน ส่วนของเหตุผล มันจะคอยวิเคราะห์ว่าความสัมพันธ์นี้มันแย่แค่ไหน สมองมันจะทำหน้าที่ให้เรารับรู้ได้ว่าเอ้ยคนคนนี้ทำเราเจ็บมาแล้วกี่ครั้งอยู่ต่อไปก็ไม่มีอนาคตหรอกทุกอย่างมันมันบอกชัดเจนอยู่แล้วคนพอได้แล้วแต่ว่าหัวใจมันคือส่วนของความรู้สึกเนาะ มันไม่สนเหตุผลอะไรทั้งนั้น มันยังจำแค่เรื่องดีๆแล้วก็เรื่องที่มีความผูกพัน แล้วก็เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่ายังพอมีความหวังลมๆแล้งๆอยู่บ้างว่าทุกอย่างมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ มันหัวใจมันก็เลยไม่ยอมให้เราไปไหน การต่อสู้ระหว่าง สมองกับหัวใจนี่แหละที่มันจะทำให้เราติดอยู่ในสถานการณ์ที่รู้ทั้งรู้ว่าควรไปแต่ขามันก็ก้าวไปก้าวไม่ออกสักทีอะไรประมาณนั้นเนาะ ความทุกข์ของคนเรามันเกิดขึ้นจากความคิดวนเวียน เราเจ็บปวดไม่ใช่ว่าเพราะว่าสิ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นหรือเรื่องร้ายเพียงครั้งเดียวแต่เป็นเพราะว่าเราย้อนกลับไปคิดถึงมันซ้ำๆอยู่เรื่อยๆความหมายก็คือเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นอ่ะ มันก็เป็นเหมือนการโดนต่อยแค่ครั้งเดียวคือเจ็บแล้วก็จบเลย จบไปตั้งแต่วินาทีที่มันเกิดขึ้นเลยแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ทรมานไม่หายมันคือการที่เราเอาตัวเองกลับไปคิดซ้ำๆในเรื่องนั้นในหัว บางครั้งเราก็จะคิดวนไปมาในหัวเอ๊ะทำไมเขาถึงทำร้ายเราแบบนั้นแบบนี้หรือถ้าวันนั้นเราทำอีกอย่างหนึ่งก็คงไม่เป็นแบบนี้ การคิดแบบนี้มันคือการสร้างความเจ็บปวดขึ้นมาใหม่ไม่รู้จบทั้งๆที่เหตุการณ์นั้นน่ะมันจบไปตั้งนานแล้วแต่ว่าต้นตอของความทุกข์ที่แท้จริงมันไม่ใช่ตัวเหตุการณ์นะ แต่มันคือความคิดของเรานี่แหละที่ฉายภาพนั้นซ้ำๆอยู่เรื่อยๆแล้วก็เราก็จะรู้สึกเจ็บทุกครั้งที่นึกถึงเหตุการณ์นั้นแต่ว่าเหตุการณ์นั้นมันจบไปแล้ว การปล่อยวางในความสัมพันธ์น่ะมันเป็นเรื่องที่ทำให้เรา ใช้ชีวิตต่อไปได้ง่ายขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าพยายามอยู่ฝ่ายเดียว การปล่อยให้มันเป็นไปอาจจะเป็นการรักษาหัวใจของตัวเองได้ดีที่สุดนะครับ คือความสัมพันธ์ ในหนังสือเขาพยายามจะสื่อเหมือนว่าความสัมพันธ์อ่ะมันก็เปรียบเสมือนการพายเรือ ถ้าเราช่วยกันพายคนละไม้คนละมือ เรือมันก็จะแล่นไปข้างหน้าได้ แต่ถ้ามีแค่เราพายอยู่คนเดียว ในขณะที่อีกคนนึงก็นั่งอยู่เฉยๆ หรืออาจจะพายสวนทางเราด้วยซ้ำอ่ะ สุดท้ายเราก็จะหมดแรง เรือมันก็อาจจะวนอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน การปล่อยในที่นี้ในความหมายที่เขาพยายามจะสื่อก็คือ ไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้ แต่มันคือการที่เรารู้จักรักตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมเหนื่อยฟรีๆอีกต่อไป การปล่อยมือจากความสัมพันธ์ที่ต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว คือการที่เราเลือกที่จะรักษาพลังงานของตัวเอง รักษาหัวใจของตัวเองเอาไว้ ดีกว่าให้เราไปทุ่มเทไปกับสิ่งที่ไม่เคยเห็นค่าเราเลยนะครับ อย่ามองข้ามความสำคัญของตัวเอง คือความรู้สึกไร้ค่ามันคือหนึ่งในความเจ็บปวดที่ที่มากที่สุดในชีวิตเราแหละ ความเจ็บปวดทางกาย อย่างการโดนโดนมีดบาดหรือกระดูกหักอะไรพวกนี้มันคือสิ่งที่สามารถรักษาหายได้ แต่ว่าความเจ็บปวดจากการรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า มันจะกัดกินเข้าไปในข้างในจิตใจเรา มันคือความรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ ไม่มีใครต้องการเรา การมีอยู่ของเราไม่มีความหมายอะไร ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่บั่นทอนและก็ทำลายตัวตนของเราแบบรุนแรงมากๆ ในข้อนี้มันก็เตือนให้เรารู้ว่าอย่าปล่อยให้ใครหรือสถานการณ์ไหนมาทำให้เรารู้สึกแบบนั้น แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าดูถูกหรือมองว่าตัวเองไร้ค่าเด็ดขาด เพราะว่าทุกคนมีคุณค่าในตัวเองเสมอ การมองเห็นคุณค่าในตัวเองเป็นเหมือนเกราะป้องกันความเจ็บปวดที่ดีที่สุดที่เราจะสามารถมีให้ตัวเองได้นะครับ โลกภายนอก จะสะท้อนโลกภายในในตัวเราเอง ถ้าใจเราสงบโลกก็จะดูสงบ แต่ถ้าใจเราว้าวุ่นโลกก็จะดูวุ่นวายตามไปด้วย ความหมายก็คือ โลกภายนอกมันก็เป็นอย่างนั้นของมันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถติดเหมือนเดิม คนไปที่ไหนคนก็เยอะเหมือนเดิม แต่ถ้าวันไหนเราจิตใจสงบ เราก็อาจจะมองว่าเฮ้ย การนั่งรถติด อยู่ในรถอ่ะ มันก็คือโอกาสที่เราจะได้ฟังเพลงโปรด หรือได้อยู่กับตัวเองเงียบๆ แต่ถ้าวันไหนเราจิตใจว้าวุ่นหรือแบบเพิ่งทะเลาะกับใครมาสักคนหนึ่ง แล้วก็ต้องนั่งร้อนรนอยู่ในรถคนเดียว แค่เสียงแตรนิดเดียวมันก็อาจจะทำให้เราหงุดหงิด แล้วก็เสียอารมณ์ไปได้เลย อาจจะพานหงุดหงิดไปทั้งวันเลยก็ได้ ความรักแท้จริงคือการให้โดยไม่หวังผล ในหนังสือเขาเปรียบเทียบเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่ให้แสงโดยที่ไม่เรียกร้องสิ่งตอบแทนนะครับ คือความรักของคนส่วนใหญ่มักจะเป็นความรักแบบมีเงื่อนไขเนาะ เช่น ฉันรักเธอเพราะเธอดีกับฉัน หรือ ฉันจะทำดีกับเธอ ถ้าเธอดีกับฉันตอบ มันเป็นเหมือนธุรกิจที่มีการแลกเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าความรักที่บริสุทธิ์จริงๆ ข้อนี้มันพูดถึงความรักของพ่อแม่ที่มีให้ลูกเหมือนดวงอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างคอยคอยมอบความอบอุ่นให้โลกใบนี้ โดยที่ไม่เคยถามว่าต้นไม้หรือดอกไม้จะให้อะไรตอบแทน มันคือการให้เพราะว่า มีความสุขที่ได้ให้ มันเป็นความปรารถนาดีที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้อะไรคืนมา ซึ่งมันเป็นความ รักในระดับที่สูงและสวยงามมากๆนะครับ คนเก่งจริงไม่โอ้อวด คือความสามารถที่แท้จริงมันไม่ต้องประกาศ แต่คนจะเห็นได้เองนะครับ ลองนึกภาพทองคำแท้กับทองคำ ทองคำชุบเนาะ ทองคำชุบอาจจะต้องทำให้ดูเงาและก็น่าดึงดูด แต่พอใช้ไปนานๆสีก็จะลอกแล้วก็เห็นเนื้อแท้ไม่ที่ไม่ใช่เนื้อทอง แต่ถ้าทองทองคำแท้แม้จะไม่ได้ส่องประกายแบบวิบวับตลอดเวลา แต่มันคือทองอยู่วันยังค่ำนะ คุณค่าของมันอยู่ที่เนื้อในไม่ใช่สิ่งที่มัน แบบ แบบ วิบวับอยู่ภายนอกเนาะ คนเก่งจริงก็เหมือนกันนะครับ เขาไม่จำเป็นต้องเที่ยวไปประกาศว่าตัวเองเก่งแค่ไหน หรือทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าผลงานจากการกระทำของเขา หรือความสามารถของเขาอ่ะ มันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ด้วยตัวของมันเอง คนรอบข้างจะสัมผัสได้และยอมรับได้เองโดยธรรมชาติเลย เหมือนกลิ่นหอมของดอกไม้ที่ไม่ต้องตะโกนให้ใครเห็นน่ะ แค่ลมพัดพากลิ่นนั้นไปคนที่อยู่ใกล้ๆก็จะรับรู้ได้เองนะครับ ความวุ่นวายเกิดจากใจไม่ใช่โลก คือปัญหาหลายๆอย่างมันอยู่ที่วิธีคิดเนาะไม่ใช่สภาพแวดล้อม ข้อนี้มันคือการบอกกับเราว่าต้นตอของปัญหาและความทุกข์ส่วนใหญ่ มันอยู่ที่มุมมองของเราไม่ใช่ตัวปัญหาจริงๆอืมสมมุติว่าวันนี้ฝนตก คนหนึ่งอาจจะคิดว่าเอ้ยแย่จังเลยออกไปไหนไม่ได้เลย แล้วก็นั่งหงุดหงิดอยู่ในบ้านแต่อีกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยดีจังอากาศเย็นสบายได้นอนอ่านหนังสือชิลๆอยู่บ้าน คือแค่แค่เรื่องฝนตกอ่ะเราก็เห็นแล้วนะว่า สถานสถานการณ์เดียวกันอ่ะแต่ความรู้สึกของแต่ละคนอ่ะมันก็ต่างกันลิบลับเพราะว่าวิธีคิดที่ไม่เหมือนกัน ปัญหาจริงๆอาจจะไม่ใช่ฝนตกแต่ว่า เป็นใจของเราเองที่ไม่ยืดหยุ่นแล้วก็มองหาแง่ดีจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เจอนะครับ ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนมุมมองได้ ก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ทรงพลังที่สุด